อันนี้เรามาถึงอะไรนะบ้านผาเมือง บ้านผาเมืองครับมากินมื้อเที่ยง อ๋อเป็นผา อ๋อ นี่พอดีต้อง service รถ ก่อนเพราะว่าสับขึ้นสับจานหน้าไม่ได้ นะ นี่ก็สมาชิกก็เตรียมพร้อมกันเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะกินข้าว เรามาหลังสุด ระเหยลอยชายก็จะมากัน <laughs> วันนี้ก็ร้อนมากครับ โอ้โห heat stroke เลย ปวดสมอง ปวดหัวปึบๆฮะ โอ้แต่ก้นยิ่งสุดยอดทรมาน โอเค
สวย ที่มาเนี่ยเพื่อสิ่งนี้เนี่ยอยากเห็นอย่างเงี้ยเมืองไทยมันไม่มีนะ มีมันก็ไม่สวยแบบนี้
ใช่ใช่
ไปแล้วพี่
ใช่ ฝนตกแดดออกครับเราจะมาถึงท่าสีอีก7หลัก7 กิโล ตอนนี้ก็คือ บ่าย 3:45 นาที นี่ครับโอ้โห เมฆฝนมาแล้วมาแล้ว เราต้องการเย็นอันนี้เมฆฝนดำทะมึนเลยแต่ตรงนี้แดดจ้าเลย แดดจ้ามากเฮ้ย ฝนตกแล้วครับ ปั่นตากฝนแล้วครับ อึบ โอ้เนินชันสุดท้ายแล้วครับ ดอกนี้แหละครับ ดอกของจริง โอ้โห ของจริงครับของจริง 10% พามาดูอาหาร ของนี่ก็จะเป็นหมกปลา ไก่ นี่เป็นอาหาร นี่ก็ พวกเม่นครับหมกเม่น
รออย่าง
หมกเม่น
รอได้อ่ะ
เอานอไปจานหนึ่งเด้อ อันนอแย่ปะ
เพื่อนๆสมาชิก
บุญ
เด่น เห็นเขาตัดสินใจอยู่ครับว่าจะเอาไงดี แต่เราไปกินตรงนู้นก็ได้ผมว่านะ
สองร้านนี้เหมือนกันกับร้านฝั่งนี้
เออ บรรยากาศครับบรรยากาศที่ท่าสีครับตอน พบค่ำเย็นๆบรรยากาศท่าสีเปลี่ยนไปเยอะครับพัฒนาขึ้นเยอะ มีของขายอะไรต่างๆเยอะแยะเลย นี่เราก็ทานข้าวมื้อแรงครับมื้อแรงก็สั่งส้มตำกันคนละตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกัน
มันเป็นมีเหม็นมีเหม็น
นี่ครับ วันนี้เราทานส้มตำกันร้าน ทำใจ
มีต้มไก่ไก่ต้ม ตัวหนึ่งไก่ลาด
เนื้อย่างเนื้อย่าง
นี่มันเป็นลูกทิพย์แล้ว ดูเลย
<laughs> เป็นลูกทิพย์เอ้ยครั้งนี้ผมเป็นลูกทิพย์ไง <laughs> ผมได้แบบโอ้โห รู้สึกว่าเป็นคนจัดทริปที่ มาเป็นลูกทิพย์นี่น่าจะแบบสบายใจ
อยากจะเห็นเลยบอกจะไปก็ไปอยากอยู่ก็อยู่
นึกจะปิดทริปตอนนี้ก็ปิด
นี่
ผมปิดแล้วนะถ้าคุณไม่เชื่อ มีต้อง
อยากกินนะเราว่าภาษาไทยง่ายกว่าเราก็ถามเรามีผม
สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้า วันจันทร์ ที่ 7 8 วันที่9นะเช้าวันจันทร์ที่ 9 ก็วันนี้เราจะมีภูเขาลูกหนักๆ3ลูกนะครับ ที่จะไปเมืองหมอก เส้นทางวันนี้ก็ เคยผ่านมาแล้ว3รอบ ก็ยัง คิดว่าไม่มั่นใจเหมือนเดิมครับ เป้าหมายก็ จะถึงสักทุ่มหนึ่ง ระยะทาง แล้วก็ มีอาการปวดเข่าสองข้าง โอเค ต้องค่อยๆไปนะครับผม ทำไมอ่ะ จริงเหรอ อ้าวแล้วก็เมื่อกี้เห็นบอกดูตอนนั้นบอกเมือง
อันนี้ผมลองส่องดูทีนึงของผม21
อ่า
ของน้องแพน ต้องประมาณ 9
อ้าวพี่คำใดพร้อมแล้วครับตอนนี้ <laughs> เป็นไงบ้างพี่เบาเลยนะ
เบา
<laughs> อันนี้ก็เราแวะร้านอาหาร ที่เราทานมื้อเช้ากันก่อนเราสั่งตั้งแต่เมื่อเย็น ให้เขาทำอาหารให้ นี่ก็คือร้านชื่อร้านนะครับ บรรยากาศของเมืองท่าสีครับหมอก เต็มภูเขานะครับ อันนี้ก็เฮือนพักที่เราพักกันนะครับเฮือนพักพรสวรรค์ อันนี้เส้นทางที่เราจะไปนะครับ นี่บรรยากาศของ เมืองท่าสี เช้านี้สัมภาษณ์ พี่เกรียงไกรเป็นไงบ้างพี่เกรียงไกร
โอ้ วันแรกเนี่ยขาแทบหลุด
ขาแทบหลุดเลยโอ
เมื่อคืนพี่สั่งให้ผมเปล่าครับไม่ได้สั่งเนี่ย
้ พี่ยังไม่ได้สั่งแน่เลย
พี่ผมไปก่อนผมไปก่อน
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรพี่ผมสั่งแล้ว
โอเคจ้ะ
เดี๋ยวพี่สั่งแล้ว
นี่พี่เกรียงไกรครับมาร่วมแจมตั้งแต่เมืองบริคำ
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นคุณกระต่าย
แล้วสั่งกลางวันด้วยไหม
อันนี้ก็
เพราะกลางวันต้องแพ็คนะ
กลางวันแพ็คใช่ไหมฮะ
พี่ปุ๊
เออ
เฮียเหลา
ใส่กล่องไปกล่อง
นะครับแล้วก็พี่จุ๊บ
เดี๋ยวให้เขาใส่ถุงก็ได้ถุงพลาสติกเก็บง่ายกว่า
นะพี่จุ๊บ
ครับพี่
ครับผม
เจ้า กัน ส่วนผมก็ อาการทรงๆครับทรุดๆด้วย จะ ประเมินตัวเองก็ยังต้องค่อยๆไป นะ ก็ไม่รู้จะยังไงต้อง มีงานต้องทำด้วยโอเคครับ ออกมาจากบ้านท่าสี โล ลิ่ง7 กิโลครับก่อนที่จะเจอเขาลูกแรก ความชันระดับ 10% ยาวประมาณ7 กิโล เขาลูกแรก7 กิโลเขาลูกสองนี่ ชันกว่าอีก ยาว5 โล หมอกปกคลุม ครับ วันนี้หมอก ฝน สวยงาม นี่ ลำธาร บ้านพังเวียบ้านท่าสี เป็นลำธารลำห้วย น้ำไหลแรงมาก โอ้น้ำมาจากป่า น้ำมาจากป่า ผมอาการ แย่อยู่ครับปวดสมองมาก เส้นเลือด ปูดเลย ตรงขมับ เลยไปเร็วไม่ได้แล้วตอนนี้ ต้องค่อยๆไต่ ต้องอย่าฝืน โอเคครับ